เดี๋ยวเอาคนนี้ก่อน
กูถ่ายอยู่ไอ้สัตว์
เอามึงถ่ายอยู่เหรอกูถ่ายด้วย
เฮ้ยหวัดดีเกดหน้ามาหน่อยเร็วยิ้ม
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูฮอป
อ้วก
แดกแดกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ครับ
เอาแดกโชว์ดิแดกโชว์เร็ว
อ้วกหมา
แดกดิมาดิ
แดกโชว์แดกโชว์
แดกโชว์แดกโชว์
แดกเร็วเอาหนึ่งสองสาม
อ้วกหมาอ้วกหมา
แดก
ที่กูช่วยมึงดอก อ้าว
นั่นมึงช่วยเหรอ
ช่วย
โอ้โหไอ้สัส ว่ามันเหมือนมันเหลือเท่าเดิมเลย อ่ะแดก
ครับ
เฮ้ยมึงพอก่อนแดกหนึ่งสองสามแดกอ้าม
ครับสเต็กหรือส้มตำครับ
สเต็กหรือต้มตำอ่ะ ยังไงบ้าง
ยังแม่โคตรเค็มมาเจ
สเต็กหรือส้มตำครับ
กูขอพัก
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
เฮ้ยไอ้จีบอกใช้ได้ว่ะ
เฮ้ยมาที่ฟังออกดิ
ปักเอวปักเอวเหี้ย
ไอ้เป็ดมีลูกรถเลย
จำไว้นะครับนายพวกเหี้ยแบบเนี้ยอย่าเขาเป็นเพื่อนนะ
แล้วกลัว
มึงไม่เกี่ยวครับ
ผมเข้าใจครับ
เฮ้ยอร่อยดอกอร่อยจริง
ไม่ทราบว่ามึงแดก
เป็นยังไงบอก
ส้มตำหรือสเต็ก
มีทุกรสเลยนะครับ มีทั้งรสเผ็ด
มึงงานเกินไปแล้วนะเอ้ยไอ้
อาการเป็นยังไงบอกหมอสิ
มีทุกรสเลยนะครับ
รสจังไดบอกหมอสิ
เป็นจังไหน
เย็นแม่ร้องร้อง
อาการเป็นจังไหน
มะม่วง
เฮ้ย ซอสก็หมดว่า
นี่กำลัง
นี่เราจะมาดูท่านเจดแดกกันนะครับ
โชว์หน่อยเจ็ดโชว์หน่อยเจ็ด
พี่เจดสุดหล่อครับ
โอ้ยโอ้ยกูขอโทษกูแดกเองเดี๋ยวจะรักคอจะกูแดกเองกูแดกเอง
ครับหมดนี้นะครับหมดคำนี้
เยอะเยอะเยอะ
หมดคำนี้นะครับ
โอ้โหดูพริกไทย
เกลือด้วยครับเกลือด้วยครับ
ไอ้ดอกแม่กูโทรมาดอก
ไม่อย่ารีบครับอย่ารีบ
พ่อมึงเกลือ โอ้โห
โอเคครับ
ซอสซอสซอส
ในเมื่อท่านเจตเป็นผู้ทำแล้วก็ผู้พิจารณาเราจะให้ท่านชิมอาหารของบ้าน
พอเถอะพอเถอะพอแล้ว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 
หมดคำนี้นะครับ
กูตาย
ช้อนหน่อยครับช้อนครับขอบคุณครับ
โอ้ย
นี่นะครับคำนี้ครับ
คำเดียวหมดเลยเจ็ด
คำนรกคำนรกเลย
เตรียมน้ำให้เจ็ดหน่อยเร็วเตรียมน้ำให้เจ็ดหน่อย
ขอน้ำครับน้ำ
แตกก่อนครับแตกก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ถ้าไม่หมดคำนี้คุณไม่ได้กลับบ้านแน่ครับ
ไม่หมดคุณจ่ายนะครับ
กลับบ้านเลยกูไม่จ่าย
กูยอมกลับบ้านดีกว่ากูจ่าย
ดูครับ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 
ทีละนิดก็ได้เก็บมั้ง
ทีละนิดนะทีละนิดนะ
ดอก
แต่ต้องหมดนะแต่ต้อง
น้ำออกดิไม่เห็น
เฮ้ยมันมีไอ้ข้างๆมากิน
โอ้โหเอาอีกเหรอ
ข้าง
เดี๋ยวคลุกให้ดีก่อน
เอาไอ้สัตว์เอาให้ไปเลย
คลุกให้ดีก่อนนะ
ไปแม่งไม่ซอสเลยไหม
เอา
เอา
โลลิปป๊อปลงไปด้วยครับ
อย่า
โอ้ยอย่า
ล็อบบี้ล็อบบี้เอ้ยเจ๊
ไอพีนี่แม่งไม่จบกับพี่
กูขอดูแป๊บดีดอ
ลาก
ไปมาแล้ว
ดอกไอ้ลูกอม
เอาเพื่อนทรยศเพื่อนทรยศ
เพื่อนทรยศ เพื่อนหน่อยมันไม่เสถียร
มันใส่เหี้ยอะไรเข้าจมูกกูเพเลยพี่ชัย
โอเคได้ยัง
ที่กูมาเป็นแนท
มึงแล้วมึงก็เลียจานก็ได้
ขนาดผมยังจามเลย
เฮ้ยนี่ให้โดนซ้อนไหนโดนซ้อน
ไม่ต้องงานกินเมื่อ
เดี๋ยวกูจัดการกูจัดการไป
งับ
รสชาติเป็นยังไง
เติมงับ
ยังไม่หมดครับ
ไม่เป็นนะครับ มีไก่มันเคี้ยวแล้วด้วยครับ
อาการเป็นยังไงบอกหมอสิ
อาการเป็นไง
มีอะไรนะครับมีอะไรนะ
ไก่ที่มันเคี้ยวไปแล้ว เยอะ
เจ๊มีน้ำมีน้ำมีน้ำ
น้ำเร็วกินน้ำ
เดี๋ยวมัน
เอา
เออว่ะอยู่น้ำอ่ะ
ไม่ไหวแล้วเหรอ
แนทเดี๋ยวมึงเดินกลับบ้านนะ
อ่ะน้ำครับ
เฮ้ยเดี๋ยวหรอก
น้ำแข็งมีไม่เป็นไร
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้กูเถอะ
ให้กูเหอะ
ยังไม่หมดเลยครับ
เข้มติดคอดอก
ยังไม่หมดครับต้องหมดครับไม่งั้นคุณไม่ได้กลับบ้านครับ
ช่วยเจ๊
เจ๊คำนึงคำนี้กูให้มึงกูกราบมึงเลยดอก
ได้
ไม่ได้ก็เดี๋ยวมึงช้อนปากกูอะ
ไอ้เจ๊ยาเจ๊เจ๊เอามาเลย
เจ๊
กูรู้ว่ามันมีอะไรเหรอแม็ก
มาอย่า
โอ้ยสงสารพี่เจแล้ว
โอ้ยนะพี่เจนะตู
อาการเป็นยังไงบอกหมอ
เค็มกูว่าเค็มแม่งปอดแหงเลยเหรอ
เค็มเหรอเค็ม
เชียวเป็นอะไรเหรอ
เค็มเค็ม จมูกแดงนะครับ เจมกินยัง
ไม่กินแล้วหรอ
ตาเกตหน้าซีด อีกคำนึงครับ ยังไม่หมดครับท่าน
เขียวอด
ถูกแย่งซีนนะครับ
เจอวงเราทำแม่งดี
พอดี
พี่เขาลืมเลยว่า
อาการเป็นยังไงบอกหมอสิ
เดี๋ยวบัน
นึกออกไหมมันเค็มจนเสียวฟันอ่ะจริงเหรอ
เอาอีก เอาอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
กูพูดจริงเลย กูพูดเหรอจากใจเลยมันเค็มจนเสียวฟันอ่ะ
เทเลยเทเลยนั่นเทเลยไม่ต้องกวาดอันนั้นเทเลย
ท็อปมึงจับโดนที่
เฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงรอหน้าห้องน้ำสัก2
น้ำมัน
ชั่วโมงนะ
เต็มเต็ม
เริ่มมาแล้ว
มินเหรอ
มินพ่อมึงสิ มันยังมีอีกเหรอ
สกิป
คำเดียว
คำสุดท้ายแล้วคำสุดท้าย
อะไรสกิปดอกไม้ไหม
เดี๋ยวก็
มีผักอีก
เอาไหม
มีผักอีกมันตก
เฮ้ยมีผักอีกกำนึงอ่ะ
เดี๋ยวมึงเอาคำใหญ่ได้ไหมมาคำใหญ่เลยเอาเยอะไหม
เฮ้ยเจจะเหลือผักอีกคำหนึ่งนะ
เจคำสุดท้ายสวรรค์
ใช่แล้ว
สุดท้ายสวรรค์ เร็ว
ไปอะไรวะคน
เอาเลยเอาเลยเอาเร็วเอาเร็วจะได้ตามมึงนี้ไปด้วย
มีอะไรที่พวกมึงเยอะมั่งนี่
เร็ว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 
ได้
เร็วเร็วนี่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 
เฮ้ยจานมือเลยครึ่งจาน
จานใต้เหลือเยอะ
เลือกหมูใต้ขีดฟันมาหมูใต้
เดี๋ยว
ไม่ไหวเลย
เจทิชชู่
พี่จิวใช้แล้ว
เอายังอีกอันนึงยังไม่ใช้เหรอ
เจน้ำเดียวเลย
สั่ง
เอายังมีอันนึงเหรอ
ที่ไร
เอามีอันเอาท็อปมา
ไม่บือ
อ๋อเฮ้ย
ไปดีคำนี้
กูหนาวกระดาษจากจานในตา
มีผักรอให้แล้ว
โคตรน่ากินอ่ะเจ๊กินต้องกินให้คุ้มเนาะ
ไม่เป็นไรกูสั่งน้ำให้มึงนะ
เอ้ยนี่อีกอ่ะ
มีมาพอตายมีมะนาวด้วยมีมะนาว
เออมะนาว ขาดไม่ได้
หั่นก่อนหั่นก่อนเพื่อนหั่นก่อนมันได้ทั่วถึงมันได้ทั่วถึง
ได้ดูถึง
เอาอีโต้ในเป๋ากูเลยไหมไอ้สัตว์
อ้วนไม่ต้องหั่นเร็ว
ยังจะหั่นอีกเหรอ
มึงสั่งน้ำที่อะไรกูอีกวะ
ไม่ทั่วถึงไง
แน่ใจนะเดี๋ยวมาถึงมึงใส่ซอสที่ที่เบรกนะ
ไม่เราใส่เกลือเนาะเกลือก็เลยเนาะเขย่าเขย่า
คิดว่ามัน
นี่อะไร
เออถึง
ว่าลิ้นเจตายกันตอนนี้เลย
ถามพี่เขาดิเมื่อไหร่น้ำจะมา
เดี๋ยวมึงกินนี่เสร็จมึงได้ไปกินน้ำเกลือ
ไปจองโรงพยาบาลเร็ว
มีโต้ไหมครับ
มึงได้ไปกินน้ำเกลือโรงพยาบาลเลย
พอเหอะ
มาเพื่อนมา
เลือกแดก
เอาจานมา
ดีกว่า
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้เน็ตก็ถือพวกนึกออกอีกนะ
ทั้งอันเลยทั้งอันเลย
เอาไว้อันเลยบอกว่าพอแล้วเนี่ยได้
เฮ้ยเจ เจพรุ่งนี้หยุดเรียนเหรอ
เจ
ขี้รั่วเหรอ
พรุ่งนี้หยุดเรียนบอกนี่ไม่รู้อ่ะ อะไรเหลานะ สอนมึงให้กูแดกอันนี้ไม่ตกปรกกันชิบหายดอก
หมูใต้
ต่อมาเจฟเฟอร์วันนี้ อุ้ยพี่ใจเย็น
มึงอะดีว่า
พี่เข้าผิดด้าน เฮ้ยแกจะมึงกินเดี๋ยวกูออกไปซื้อมิสเตอร์บันมาใส่ให้
มึงสงสารกูกันบ้างไหมเนี่ย
ดังแล้วยืดชกกูทำไม ชกเขาพ่อมึง
ต่ออายคนนั้นไม่เท่าไหร่หรอก
แต่
อายตัวเองเนาะเพื่อนมาลุมแกล้ง
ไม่อยู่
นอนที่ด้วยกูหน่อยดิ
โอ้ยแม่มึงต้องเลยมึง อย่างวันนั้น
จะมาดูกันนะครับว่าเจดจะกินไหม
เกิดมาแม่งเพื่อนโคตรรักเลย
โอ้ย
เฮ้ยเจดน้ำมาแล้วเจด
น้ำมาแล้ว
เดี๋ยวหิวน้ำอ่ะ
เฮ้ยมึงไม่ต้องเลย
ไม่พูดดิกูหิวน้ำ
เดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยให้
โอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยผัดดูกันเหรอ
ผัดกันดูเร็ว
เฮ้ยเจดอ่ะมันสดนะ
กูดูกูหน่อยดิ
อันนี้มึงใช้
บอกพี่ผายมึงแดกเองอะ
เฮ้ยไม่กูเหลียงน้ำอยู่เอา หมดแล้วชูเฮ้ยใจ
เฮ้ยเพื่อนมึง
โอ้ย
แกล้ง
แพ็กเลย
แกล้งเพื่อนจนลืมชื่อ
มาเป็นแพ็คเลย
มาเป็นแพ็คเลย
กูไปติดวะ
พี่โบ๊คทำไมพี่โบ๊คทำแบบนี้
ถามพ่อมึงดูอะ
มากระเป๋าไว้ดิเจ
โอ้มึงไม่ช่วยแบกกูหน่อยเหรอ
มาเอามา
ไปเลยนะไม่เอาเลยนะไปเลยนะ
ไม่มีใครสงสารกูเลย
โอ้ยมึงแดกเองเลยสัตว์